ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Nk AutoReview วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินโดยสารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็คือ Airbus A380-800 รุ่นปี 2025 เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดเท่านั้น แต่ยังหรูหราล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางของคุณให้ไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณรักการบินสนใจเทคโนโลยี หรือแค่อยากรู้ว่าอนาคตของการเดินทางในอากาศเป็นอย่างไร วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณมาคาดเข็มขัดและบินไปด้วยกันครับ เริ่มจากภายนอกของ A380-800 ปี 2025 เครื่องบินลำนี้มีความยาวเกือบ 73 เมตร และปีกกว้างกว่า 79.75 เมตร ถือว่าเป็นเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา แต่ในปี 2025 Airbus ไม่ได้เน้นแค่ขนาดเท่านั้น พวกเขาได้พัฒนาการออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น และใช้วัสดุใหม่ที่ทำให้ตัวเครื่องเบาลงแต่แข็งแรงกว่าเดิม ปลายปีกถูกออกแบบใหม่ให้โค้งอย่างลงตัวเพื่อลดแรงต้านอากาศ ส่วนจมูกเครื่องบินและประตูช่วงล้อก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อปรับปรุงการไหลของอากาศขณะขึ้นและลงจอด เครื่องยนต์ทั้ง 4 ตัวแบบ Rolls-Royce Trent 900 ได้รับการปรับปรุงให้เงียบขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นราว 4% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเครื่องยนต์เหล่านี้ทำให้ A380-800 มีความเร็วเดินทางอยู่ที่แมท 0.85 หรือประมาณ 900 กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลถึง 8,000 ไมล์ทะเลแบบไม่ต้องเติมน้ำมันเลย เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ภายในเครื่อง นั่นคือจุดที่ความหรูหราและความสะดวกสบายเริ่มต้นขึ้น Airbus ได้ยกระดับประสบการณ์ผู้โดยสารอย่างแท้จริง ด้วยการออกแบบห้องโดยสารแบบ 2 ชั้นเต็มพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นห้องรับรองบาร์สปาขนาดเล็กและห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ ในชั้น First Class ผู้โดยสารจะได้พักผ่อนในห้องสวีทส่วนตัว ที่มีเตียงนอนขนาดใหญ่หน้าจอส่วนตัวขนาด 32 นิ้วแสงไฟ ปรับอารมณ์และระบบควบคุมอุณหภูมิแบบเฉพาะบุคคล บางสายการบินยังเพิ่มบริการอาหารตามสั่ง เมนูระดับเชฟมิชลิน และการตกแต่งภายในด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้ไม้ขัดเงา และโลหะผิวด้าน ชั้นธุรกิจก็หรูหราไม่แพ้กันที่นั่งนอนได้เต็มที่พร้อมทางเดินเข้าออกทุกที่นั่งในแบบ 1 2 1 แต่ละที่มีหน้าจอสัมผัสขนาด 20 นิ้วช่องชาร์จแบบไร้สายและฟังก์ชันนวดหลังคุณจะรู้สึกสบายแม้บินข้ามทวีป แม้แต่ชั้นประหยัดก็ถูกยกระดับด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอ 4K ขนาด 13 นิ้วช่องชาร์จ USB-C และพื้นที่วางขากว้างขึ้นไฟในห้องโดยสารยังช่วยลดอาการเจ็ตแลกโดยปรับแสงตามเวลาปลายทางโดยอัตโนมัติ หนึ่งในไฮไลท์ปีนี้คือ Airspace Cabin ซึ่งเป็นระบบที่ Airbus พัฒนาขึ้นให้สายการบินสามารถปรับเปลี่ยนการจัดห้องโดยสารได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่มีผู้โดยสารชั้นธุรกิจมาก หรือสายการบินที่เน้นนักท่องเที่ยวแบบหมู่คณะ ระบบความบันเทิงบนเครื่องบินก็ล้ำหน้ากว่าเดิม ด้วยการรองรับ 5G สามารถรับชมวิดีโอความละเอียดสูงแบบ Ultra HD หรือแม้กระทั่งใช้แว่น VR บางที่นั่งเพื่อสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริง ห้องน้ำและห้องครัวในเครื่องยังได้รับการออกแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยีป้องกันแบคทีเรีย การเปิดปิดแบบไร้สัมผัสและระบบจัดการขยะที่สะอาดและประหยัดพื้นที่ พนักงานต้อนรับสามารถควบคุมทุกอย่างจากแท็บเล็ตกลางได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่แสงไฟอุณหภูมิไปจนถึงคำสั่งอาหาร เมื่อพูดถึงสมรรถนะเครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า 600 คนในแบบที่นั่งชั้นประหยัดทั้งหมด แต่ยังคงให้ความรู้สึกนุ่มนวลและเงียบสงบขณะบิน เทคโนโลยีลดเสียงรบกวนช่วยให้คุณพูดคุยได้ในโทนเสียงปกติแม้ขณะเครื่องขึ้น ห้องนักบินของ A380-800 ปี 2025 เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสระบบช่วยบินอัตโนมัติแบบ AI และ HUD Head Up Display ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้แม่นยำและปลอดภัยขึ้น ระบบ Taxiing แบบใช้ไฟฟ้ายังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงขณะอยู่บนรันเวย์ ราคาของ Airbus A380-800 ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 455 ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องแต่สายการบินมักจะได้ส่วนลดจากการสั่งซื้อจำนวนมาก หรือมีการเช่าแบบระยะยาวโดยค่าดำเนินงานต่อเที่ยวบินรวมค่าน้ำมันอาจสูงถึง 25,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าคิดเป็นต้นทุนต่อผู้โดยสารแล้ว ถือว่าคุ้มค่าสำหรับเส้นทางที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก ในปี 2025 Airbus ยังมีชุด Green Sky สำหรับสายการบินที่ต้องการลดคาร์บอน ประกอบด้วยเครื่องยนต์ที่รองรับเชื้อเพลิงสะอาด SAF ระบบตรวจสอบการปล่อยคาร์บอน และการเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มชดเชยคาร์บอน ทำให้ A380 รุ่นใหม่นี้ปล่อยเสียงน้อยลง 25%และประหยัดน้ำมันมากขึ้น 20%แม้ A380 จะเน้นการขนส่งผู้โดยสาร แต่ยังสามารถบรรทุกสินค้าได้มากถึง 38 ตู้คอนเทนเนอร์แบบ LD3 ที่ช่องเก็บสัมภาระด้านล่าง Airbus ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาเวอร์ชั่นขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานไปจนถึงปี 2040 ผู้โดยสารที่เคยเดินทางกับ A380-800 ปี 2025 ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือประสบการณ์การบินที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องความเงียบความกว้างขวาง หรือระบบกรองอากาศที่ทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดการเดินทาง นักบินก็ชื่นชอบเครื่องรุ่นนี้เช่นกัน ด้วยความมั่นคงการตอบสนองที่แม่นยำ และระบบช่วยตัดสินใจด้วย AI ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสภาพอากาศ เส้นทางที่ดีที่สุด และการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา แล้วใครคือผู้ที่ซื้อ A380-800 รุ่นใหม่ สายการบินใหญ่ๆ เช่น เอมิเรตส์ สิงคโปร์แอร์ไลน์ กาตาร์แอร์เวย์ และบริติชแอร์เวย์ยังคงเป็นผู้ใช้งานหลักบางสายการบินยังนำไปปรับใช้เป็นเครื่องบินส่วนตัวสุดหรู พร้อมห้องรับรองโรงภาพยนตร์และห้องทำงานส่วนตัว สรุปแล้ว Airbus A380-800 ปี 2025 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือตัวแทนแห่งความก้าวหน้าทางวิศวกรรม เป็นโรงแรมลอยฟ้า เป็นศูนย์เทคโนโลยี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะนั่งชั้นใดประสบการณ์ที่ได้รับจะทำให้คุณประทับใจแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิววันนี้กับ Nk AutoReview หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าเดินทางปลอดภัยครับ